ครับกราบสวัสดีช่วงแรกแรงเย็นกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับสำหรับที่นี้ ผมกับมีงัวมานำเสนอครับเป็นงัวจัดโปรนะครับพี่น้องครับเป็นงัวจัดโปร ปรับลดราคา แบ่งปันพี่น้องเกษตรกรคนทุนหน่อยไปเลี้ยงครับ แล้วก็ ทางผมนี่ก็ยังคงบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเช่นเดิมครับเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตรกับบริการรับจัดส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยากนำไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ อ่า อิหลีก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก่อนที่โทรกะอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกันเด้อครับพี่น้องครับสั่งใจเจ้าของเมืองดีๆว่าซื้อได้พร้อมอ่าในทั้งเรื่องการเงินสถานที่และคนในครอบครัวพร้อมเฮี้ยงเฮี้ยงหนากันก็ยังโทรมา เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด อ่าถ้าเกินสองร้อยกิโล ผมขอเก็บค่าน้ำมันน้ำด้วยครับกับราคาขายราคานี่ราคาจัดโปรครับแม่ลูกเมียสองคม งดต่อทุกกรณีครับถ้าว่าแพงก็ ผ่านก่อนครับกับงัว อ่า ร่วมทุกอย่าง ในนี่บ่เกินสองร้อยกิโลนี่สองหมื่นสามพันบาทครับ ท่านแสดงงัวแบบใดครับนี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรงครับ แม่สูงร้อยสามสิบห้าทุกตัวครับพี่น้องครับนี่ครับ อันนี้งัวลูกแรก แม่โค้งดีครับแม่โค้งดี แม่โค้งดีโค้งสด ลูกอยู่หาเดือนทุกตัวนี่นี่โค้งที่หนึ่งตัวนวลนะครับ นี่ลูกกับตัวอ้วน ดีพอดีแม่แม่ติดท้องเลยแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้บรุณเอาบ่ได้ บ่ได้การันตีให้ว่ามันสิท้องบ่ท้องครับแต่ว่ามันมีพอคุ้มครับพี่น้องครับก็บอกกันไปตามเนื้อผ้า นี่คมที่หนึ่ง นี่คมที่สองกับแม่ลูกเมียหัวลูกตัวที่สองแม่ก็ร้อยสามหาเนี่ย ตัวนี้แม่สิมีนมติงลูกที่หางขาวหนึ่งด้วยมีเลือดเล่ครับพอพอมันเป็นเล่ นี่ครับ สองหมื่นสามพันบาทนะครับ งดต่อทุกกรณีนะครับพี่น้องครับย้ำครับพี่น้อง ย้ำมางดต่อ พอมันอ่าปรับลดราคาลงให้หลายแล้วก็ จัดโปรตอบบุญแทนคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องครับพี่น้องครับ อ่านี่ เอาไปเลี้ยงใส่หญ้าใส่ยุ่งเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ ท่านใดที่มองหาง่วงบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปครับ เนี่ยเป็นงัวกลางบ้านเฮาเหรอครับ ผมครับแต่ไทยหน่อยนี่เป็นไทยตั้งบุญครับเจ้าของลูกคอกผมอันนี้เป็นไทยพื้นบ้านไทยกลาง ไทยลูกผสม ย้ำเบอร์โทรทีนึงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ผูกรามเลยนะครับบ่มีคอกบ่มีรักเอาไปผูกกินหญ้าเลยก็ได้ครับ เป็นง้อที่อ่าเป็นเชือกแล้วครับพี่น้องครับเป็นเชือกแล้วผูกรามได้ ชิปนี้บ่แยกนะครับพี่น้องครับชิปอ่าชิปแยกพี่น้องก็เข้าไปไล่มังเอาในมือนี้ก็มีราคาแยกอยู่ครับแต่ว่าชิปนี้ขายยก สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ หนึ่งงัวสี่โตนะครับพี่น้องครับ อ่าเฉลี่ยแล้วก็ อ่า ถึงตัวละห้าพันปลายครับพี่น้องครับ ห้าพันปลายเนี่ยเอาตัวเมียคงมันไปขายก็จะได้หลายบาทตัวครับลูกมันก็สิได้เนื้อตัวครับพี่น้อง ลูกก็เป็นตัวอ้วนอยู่ครับ สองหมื่นสามพันบาท ให้ซีคนพร้อมจบเลยครับกับราคานี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อ่าให้ซีคนพร้อมจบถ้ามั่นใจว่าซื้อได้ เห็นชิปย่ำใดโทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศแต่เห็นชิปกะโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาบ่ตรงกันก็บ่หยังบ่ต้องเกรงใจครับโทรมาเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองครับพี่น้อง รับประกันความคุ้มค่าให้รับประกันสมราคาครับพี่น้องครับ เอาไปลงรถแล้วบ่อายครับต้มไก่สู้ผมกินพร้อมเลยครับพี่น้องครับนี่ครับเอาไปลงรถแล้วบ่อายเดี๋ยวผมไปส่งเองครับ อ่าสำหรับคลิปนี้จะไว้ในเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ